สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางมาแบ่งปันอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นฮานอยมัดรวมสี่นอย ของวันที่ สิบสามเนาะจ้าเดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินตลอดค่ะขอขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าที่เขามารับชมแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดลงให้เนาะ เฮากลับมาเบิ่งผลวันที่สิบสองกันก่อนเนาะจ้าก่อนเฮาจะไปรับชมแนวทางเนาะผลวันที่สิบสองน้อยเฉพาะกิจเก้าแปดศูนย์กับศูนย์เก้า เก้าแปดศูนย์ ศูนย์เก้าตัวเจาะวิ่งรูดไม่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะน้อยพิเศษเก้าสองศูนย์กับศูนย์หกก็หลุดไปเนาะจ้า น้อยปกติศูนย์ห้าห้า เข้าเด่นห้าวิ่งรูด ตัวเจาะบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะส่วนหนึ่งสอง หนึ่งสองก็หลุดเนาะจ้ะ น้อย วี ไอ พี หกสามเจ็ดเข้าเด่นสามวิ่งรูดมาตัวเจาะ ได้สามเจ็ดตรงๆนะจ๊ะ ส่วนสี่สี่ สี่สี่ก็หลุดเนาะ สรุปฮานอยมัดรวมสี่นอยวันที่สิบสองเข้าเด่นสามห้าวิ่งรูดนะจ๊ะได้ตัวเจาะในรอบ วี ไอ พี สามเจ็ดตรงๆนะจ๊ะส่วนตารางวันเฮากะเก่ากะมาเนาะเจ็ดกะมาหนึ่งกะมาหกกะมาเนาะจ้าแต่ตัวจับคู่จับบ่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ้าแต่ถ้านำไปรูดไปวิ่งนี่ก็เข้านะจ๊ะพี่น้องจ้าเอากลับมาลุ้นต่อตามต่อจ้าของวันที่สิบสาม แนวทางกะมีเขามีรูดป้าปนกันไปเนาะจ้ะกะ บอสามารถที่จะเข้าได้ทุกรอบเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแนวทางก็มีเขามีรูดป้าปนกันไปก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองเนาะเอากลับมาเบิ่งแนวทางวันที่สิบสามนะจ๊ะ ให้เด่นที่สองหนึ่งวิ่งรูด ส่วนตารางวันมีแปด มีศูนย์มีหกมีสี่เนาะ จับสองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เลยนะจ๊ะ ส่วนตัวเจาะมีสองหนึ่ง สองหก สองแปดสองเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปดเนาะ เน้นไปกลับน้ำเนาะจ้ะเนาะสองตัว ส่วนตัวเน้น สองหก สองเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง มักชอบคู่ใดเนาะจ้ะก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางแคปได้จดได้เนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่จะจับคู่ให้เน้นให้ก็นำตัวเด่นในตารางวันไปจับใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้เลยเนาะจ้า ส่วนตัวเน้นก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะมีสองหก สองเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งเนาะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆปังๆกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ